โอเค แล้วก็กลับมาอีกครั้งแล้วอ่ะนะ ว่าแต่วันนี้มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเล่นเลย ไป เราไปดูช่องเพื่อนกัน Stickman TVU หน้าปกทำเป็นหล่อ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ Stickman TVU เพื่อนผมก็ตกมาในจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งที่มีชื่อว่า Lonely World ก็มาละ <laughs> โอเค อ่ะ เพื่อนผมจะใกล้ถึง 2,000 ซับแล้ว อีกไม่กี่เท่านั้น อีกไม่กี่เอง ไม่กี่เอง ว่าแต่คุณลืม โอเค Stickman TVU เพื่อน นายลืมอะไรไปสักอย่างหรือเปล่า นายลืมคุณปู่นาย คุณปู่นายอ่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้ ตายห่าไปแล้วหรือเปล่า ตอนนี้คิดถึงมากเลย คือหลังจากที่รีวิวตัวละครใหม่ปั๊บ คนนี้ก็หายไปเลย อยู่ดีๆมันก็หายไปอย่างกับสายลม งั้นพาไปดูอะไรสักอย่างหน่อยแล้วกัน เอ้ย ARBS ลืม มา มีอะไรบ้าง มีอะไรสร้างบ้าง Sir หมายถึงว่าน่าจะอันนี้แหละ จัดการได้ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันงูแล้วนะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว อันนี้มันงูชัดๆเลย ไปดู ไหน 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 สตูดิโอ Yes sir. Yes sir. Yes sir. It's me. โอเค ผมเข้าใจ ฟีเจอร์ลิสต์การดู ข้อความหายอด ข้อความบน ข้อความ ขอ อุ่นคน ข้อความค้นหายอดเยี่ยมบน YouTube ผมว่าผม มันเริ่ม ชายเพศผู้ชาย อันนี้ดูเหมือนจะสูงสุดแฮะ เดี๋ยว คนอายุเยอะๆนี่ก็มีอยู่นะ คนอายุ 13 หรือ 17 ก็มี ยังไม่ อย่าลืมไปติดตามกันนะครับทุกคน อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ อย่าไปลืมติดตามเนี่ย เนี่ย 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 อย่าลืมไปติดตามกันด้วย ไม่ได้มี โอ้ย จบ จบเรื่อง ยังไม่จบ โอเค งั้นเราก็มาดูคลิปนานๆกัน เรามาดูคลิปที่เราอัดไปกันเถอะ Enjoy แต่ผมว่ามัน ให้ดูมา เอ้ย ลืมเปิดคลิป